สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโอมลอคอกฎหมาย The New Gen นะครับท่านอยู่กับพวกเรา2คนเหมือนเดิมนะครับพบและ
The New Gen เอ้ยค่ะ
นะครับสำหรับวันนี้พี่เอ๋ยเราพูดเรื่องเงินเงินทองทองกันบ้างนะครับไปในส่วนของสัญญากู้ยืมเงินนะครับ
ค่ะ <laughs> พูดถึงสัญญากู้นะคะน้องพบบ่อยมากเลย
ขำแห้งเลยนะฮะ
<laughs> มันเป็นเรื่องของการลงทุนน้องพบลงทุนเพื่อที่เราจะเป็นเศรษฐีในอนาคตนั่นเองค่ะ
นะครับผมนี่ก็อยู่กับสัญญากู้บ่อยนะฮะเราเป็นลูกหนี้ไงนะครับแต่สักวันหนึ่งเราจะได้เป็นเจ้าหนี้
แน่นอนค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักสัญญากู้ยืมเงินกันไว้ก่อนนะครับทีนี้ประเด็นแรกเราไปพื้นฐานก่อน
อ่ะฮะ
นะครับพื้นฐานของสัญญากู้ยืมเงินก่อนที่จะเข้าไปสู่หลักกฎหมายแบบเจาะลึกลงไปนะครับเราพูดถึงหลักเบสิกก่อน
ไปที่มาตราไหนกันก่อนดีคะน้องพบ
นะครับไปมาตรานี้เลย650วรรค2นะครับสำหรับมาตรา650วรรค2เนี่ยต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนสัญญากู้ยืมเงินนะครับมันเป็นสัญญายืมประเภทหนึ่งนะครับคือสัญญายืมมันมียืมใช้คงรูปกับยืมใช้สิ้นเปลือง ยืมใช้คงรูปเอาง่ายๆเรายืมอะไรมาก็ต้องคืนสิ่งนั้น โอเคนะครับเช่นเรายืมโต๊ะเข้ามาตัวไหนเราก็ต้องคืนโต๊ะตัวนั้นคืนไปนะครับอันนี้คือยืมใช้คงรูปชื่อก็บอกอยู่แล้วยืมอะไรก็คงรูปคืนอย่างนั้น
ค่ะ
ส่วนยืมใช้สิ้นเปลืองนะครับเอานึกง่ายๆสมมติเรายืมข้าวสารมา1กระสอบเพื่อทำกับข้าว เรายืมมาปุ๊บทำกับข้าวเสร็จแล้ว
อือฮึ
เป็นไปได้ไหมครับที่จะต้องคืนกระสอบเดิมมันเป็นไปไม่ได้เพราะเราทำอาหารเสร็จแล้วถูกไหม
ใช่
เราก็ต้องไปหาข้าวกระสอบใหม่ชนิดเดิมปริมาณเดิมเพื่อคืนเขาอันนี้เราเรียกว่ายืมใช้สิ้นเปลืองนะครับโดยสัญญากู้ยืมเงินเป็นสัญญายืมใช้สิ้นเปลืองประเภทหนึ่งนั่นเอง
อ๋อค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นหลัก650วรรค2ต้องเอามาใช้กับสัญญากู้ยืมเงินด้วย
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าสัญญากู้ยืมเงินจะบริบูรณ์ก็ต่อเมื่อส่งมอบเงินนั่นเอง
อ๋ออย่างนี้นี่เองค่ะน้องพบแล้วทีนี้เนี่ยพี่สงสัยนิดนึงว่าถ้าพี่ทำสัญญากู้ยืมเงินแล้ว
ครับผม
ยังไม่ได้มีการส่งมอบเงินอย่างนี้ผลคือมันโมฆะไหมคะสัญญากู้
ถ้าดูตามตัวกฎหมายจริงๆ 650วรรค2เขาใช้คำว่าไม่บริบูรณ์นะเพราะฉะนั้นแยกกันเลยเอาง่ายๆเราทำสัญญากู้ด้วยวาจา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ไม่โมฆะนะแต่มันจะบริบูรณ์ก็ต่อเมื่อส่งมอบนะครับยกตัวอย่างง่ายๆสมมติเราทำสัญญากู้ด้วยวาจา
ค่ะ
กู้ยืมเงินกัน 200,000 บาท แต่สุดท้ายมีการส่งมอบเงินแค่ 100,000 บาท
อืม
มันก็แปลว่าอะไรครับแปลว่าสัญญากู้นี้บริบูรณ์แค่ 100,000 บาทนั่นเอง
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะคือเราทำสัญญากู้ยืมเงินเท่าไหร่ส่งมอบกันจำนวนกี่บาทมันก็บริบูรณ์เท่ากับจำนวนที่ส่งมอบนั่นเอง
ใช่จำง่ายๆเลยนะครับส่งมอบเท่าไหร่ก็บริบูรณ์เท่านั้น
ค่ะ อืมโอเคค่ะอย่างนี้ต่อสงสัยว่าถ้าพี่ทำสัญญากู้ยืมเงินเสร็จใช่ไหมแล้วพี่ต้องการที่จะฟ้องร้องดำเนินคดีค่ะหลักฐานเนี่ยมันมีอะไรไหมคะน้องพบ
นะครับ ครับผม คือเมื่อกี้ถ้าส่งมอบเงินเท่าไหร่บริบูรณ์เท่านั้นถูกไหม
อือฮึ
แต่ในเรื่องการฟ้องร้องบังคับคดีมันก็มีการกำหนดอยู่ในบทกฎหมายอีกมาตราหนึ่งเหมือนกันตรงนี้จะเริ่มยาวแล้วพี่เอ๋ยเพราะฉะนั้นเราตัดไปดูกันอีกทีเลยเดี๋ยวจะยาวนะครับไป
อืม
เอาละครับสำหรับในเรื่องของหลักฐานสัญญากู้นะครับมีบัญญัติอยู่ในมาตรา 653 วรรค 1 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเขาพูดเรื่องอะไรเอาง่ายๆเลยนะครับเขาพูดว่าสัญญากู้ยืมเงินกว่า 2,000 บาทขึ้นไปกว่า 2,000 บาทนะครับแปลว่าอะไรแปลว่าตั้งแต่ 2,000 กับอีก 1 สตางค์ขึ้นไป 2,000 ไม่นับนะครับต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้ยืมเป็นสำคัญจึงจะสามารถฟ้องร้องบังคับคดีได้นะครับตรงนี้แปลว่าอะไรแปลว่าการกู้ยืมเงินกว่า 2,000 บาทเช่นสมมติกู้ยืมเงินกัน 100,000 บาทแม้จะมีการส่งมอบเงินบริบูรณ์ตามที่พูดไปเมื่อกี้แล้วก็ตามแต่ถ้าไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือนะครับลงลายมือชื่อผู้ยืมหรือผู้กู้เนี่ยเป็นสาระสำคัญสุดท้ายแม้สัญญาจะบริบูรณ์ก็จริงแต่ก็ไม่สามารถฟ้องร้องบังคับคดีได้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเราแยกกันนะบริบูรณ์ก็บริบูรณ์แต่ฟ้องร้องบังคับคดีได้หรือไม่เราต้องดูมาตรา 653 วรรค 1 นั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับที่ควรจะรู้นะในเรื่องหลักฐานการฟ้องร้องบังคับคดีนะครับ
เอาละค่ะ ถ้าเกิดว่าจะให้มาอธิบายง่ายๆแบบนี้มันก็คงจะน่าเบื่อเกินไปใช่ไหมคะ แถมภาพประกอบก็ยังไม่มีด้วย วันนี้ค่ะเราก็เลยมีตัวอย่างคำถามสั้นๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชม 4 ข้อด้วยกันนะคะ แล้วให้ลองคิดแล้วก็ลองตอบคำถามไปพร้อมๆกันค่ะ เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเวลาที่เราทำสัญญากู้ยืมเงินกัน มันก็จะต้องมีการแก้ไขเพิ่มเติมสัญญากู้จริงไหมคะคำถามก็คือว่าแล้วสัญญากู้ที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมแบบนี้จะสามารถใช้เป็นหลักฐานในการฟ้องร้องดำเนินคดีได้หรือไม่ เราไปชมคำถามแต่ละข้อกันเลยดีกว่าค่ะ
สัญญากู้ยืมเงินฉบับหนึ่งมีการส่งมอบเงินกู้แล้วจำนวน 100,000 บาทผู้กู้ยังไม่ได้ลงลายมือชื่อในสัญญาหลังจากนั้นมีการกู้ยืมเงินเพิ่มอีก 100,000 บาทนะครับเป็น 200,000 บาท แทนที่จะทำสัญญากู้ฉบับใหม่ผู้ให้กู้จึงขีดตัวเลข 100,000 บาทในสัญญาเดิมแก้เป็น 200,000 บาท โดยไม่มีการลงลายมือชื่อผู้กู้กำกับไว้บริเวณดังกล่าวที่แก้ไข หลังจากนั้นผู้กู้จึงมาลงลายมือชื่อในสัญญา จากคำถามที่1นะครับเมื่อกี้เราเห็นได้ว่าเป็นกรณีอะไรเอ่ยเป็นกรณีที่ยังทำสัญญากู้ไม่เสร็จเพราะยังไม่มีการลงลายมือชื่อถูกไหมแต่พอมีการแก้ไขมีการส่งมอบเงินเพิ่มเป็น 200,000 บาทจึงแก้ไขนะครับจาก 100,000 เป็น 200,000 บาทหลังจากนั้นค่อยมีการลงลายมือชื่อผู้กู้ในท้ายที่สุดตรงนี้นะเพราะฉะนั้นคำถามที่1เนี่ยจึงเป็นกรณีที่ยังทำสัญญากู้ไม่เสร็จแต่มีการส่งมอบเงินเพิ่มเลยแก้ไขก่อนสุดท้ายลงลายมือชื่อที่หลังสรุปง่ายๆนะครับสัญญากู้ฉบับนี้จึงใช้เป็นหลักฐานในการฟ้องร้องบังคับคดีได้ 200,000 บาทเลยนะครับทำไมแม้จะไม่มีการลงลายมือชื่อผู้กู้ในจุดที่แก้ก็ตามแต่สุดท้ายเขาแก้ไขก่อนนะครับแล้วค่อยลงลายมือชื่อสุดท้ายที่หลังเห็นไหมนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วสัญญากู้ฉบับนี้จึงสามารถใช้เป็นหลักฐานการฟ้องร้องบังคับคดีได้ถึง 200,000 บาทนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคำถามที่1เราตอบคอควายนั่นเองนะครับใช้ได้จำนวน 200,000 บาท สัญญากู้ยืมเงินฉบับหนึ่งมีการส่งมอบเงินกู้แล้วจำนวน 100,000 บาท ผู้กู้ลงลายมือชื่อในสัญญาแล้วเรียบร้อย หลังจากนั้นมีการกู้ยืมเงินเพิ่มอีก 100,000 บาท เป็นจำนวนทั้งหมด 200,000 บาท แทนที่จะทำสัญญาฉบับใหม่ ผู้ให้กู้จึงขีดค่าตัวเลข 100,000 บาทในสัญญาเดิม แก้ไขเป็น 200,000 บาทตามที่กู้ยืมกันจริง อย่างไรก็ดีไม่มีการลงลายมือชื่อผู้กู้กำกับไว้บริเวณดังกล่าวที่แก้ไขไว้ สำหรับคำถามที่2นะครับเราเพิ่มระดับความ advance ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับสำหรับคำถามที่2นั้นนะครับเป็นกรณีอะไรเป็นกรณีที่มีการกู้ยืมเงิน 100,000 บาทถูกไหมแล้วก็มีการลงลายมือชื่อผู้กู้และเรียบร้อยนะครับแปลว่าไอ้ 100,000 บาทเนี้ยมีลายมือชื่อผู้กู้และถูกไหมนะครับปรากฏต่อมามีการกู้ยืมเงินเพิ่มอีก 100,000 เป็น 200,000 นะครับมีการกู้ยืมเงินกันจริงๆนะเป็น 200,000 นะครับทีนี้ผู้ให้กู้เขาเลยแก้ไขจาก 100,000 เป็น 200,000 อ้าวทีนี้แต่ในส่วน 200,000 เราจะเห็นได้ว่าไม่มีการลงลายมือชื่อผู้กู้กำกับไว้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นหลักฐานนี้จึงเป็นยังไง ในเมื่อมีการลงลายมือชื่อแค่ 100,000 บาทถูกไหมตอนแรกนะครับแต่ 200,000 บาทไม่มีการลงลายมือชื่อกำกับไว้ในส่วนของผู้กู้เพราะฉะนั้นหนังสือสัญญากู้ฉบับนี้แม้ในความเป็นจริงจะมีการกู้ยืมเงิน 200,000 บาทนะครับแต่สัญญากู้ฉบับนี้ก็ใช้เป็นหลักฐานในการฟ้องร้องบังคับคดีได้แค่ 100,000 บาทเพราะอะไรเพราะเฉพาะ 100,000 บาทเท่านั้นนะครับที่มีการลงลายมือชื่อผู้กู้กำกับเอาไว้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ตอบขอไข่ถูกไหมนะครับได้จำนวนแค่ 100,000 บาทเท่านั้นนะครับนี่ก็คือเป็นคำถามข้อที่2สำหรับข้อที่3จะมีระดับความยากเป็นยังไงไปชมกันเลย สัญญากู้ยืมเงินฉบับหนึ่งมีการส่งมอบเงินกู้แล้วจำนวน 100,000 บาท ผู้กู้ลงลายมือชื่อในสัญญาแล้วเรียบร้อยปรากฏว่าเจ้าหนี้หรือผู้ให้กู้ไปแก้ไขตัวเลขในสัญญากู้ดังกล่าวจาก 100,000 บาทเป็น 200,000 บาททั้งที่ไม่ได้มีการกู้ยืมเงินกันจริงโดยไม่มีการลงลายมือชื่อผู้กู้กำกับไว้ในบริเวณดังกล่าวแต่อย่างใด เมื่อกี้นะครับสำหรับคำถามที่3เราจะเห็นได้ว่าข้อเท็จจริงแทบจะเหมือนคำถามที่2ทุกอย่างถูกไหมแค่เพิ่มเติมมาแค่ว่าสุดท้ายไม่มีการกู้ยืมเงินกันจริงนะครับไอ้คำถามที่2อ่ะคือมีการกู้ยืมเงินกันจริงแล้วก็แก้แต่ไม่ได้ลงลายมือชื่อส่วนคำถามที่3เนี่ยไม่ได้กู้กันจริงนะครับแต่ผู้ให้กู้ นะครับอาจจะแบบคิดร้ายนะครับก็เลยไปแก้ไขเป็น 200,000 บาทคำถามคือสัญญากู้ฉบับนี้ใช้เป็นหลักฐานในการฟ้องร้องบังคับคดีได้หรือไม่ให้ท่านจำหลักง่ายๆอะไรที่มันใช้เป็นหลักฐานของมันได้อยู่แล้วมันก็ใช้ได้อยู่โอเคนะครับไม่เสียไปเพราะฉะนั้นเอาง่ายๆไอ้ 100,000 บาทตัวแรกเนี่ยมีการลงลายมือชื่อผู้กู้และถูกไหมเพราะฉะนั้นเอาง่ายๆ 100,000 บาทเนี่ยยังใช้เป็นหลักฐานการฟ้องร้องบังคับคดีได้อยู่ แม้สุดท้ายจะขีดค่า 100,000 แล้วเพิ่มเป็น 200,000 ทั้งไม่ได้มีการกู้ยืมกันจริง 200,000 นะกู้ยืมเงินกันจริงแค่ 100,000 ถูกไหมครับแม้เขาจะดูเลวถูกไหมเขาจะดูโกงเพิ่มเป็น 200,000 แต่เอาง่ายๆอะไรที่ใช้เป็นหลักฐานได้ก็ยังใช้ได้อยู่นะเพราะฉะนั้นในส่วนที่แก้ไขขึ้นมาก็ทำให้เป็นแค่เอกสารปลอมในส่วนที่แก้เท่านั้นแต่ในส่วนที่ถูกต้องมีการกู้ยืมเงินกันจริง 100,000 บาทลงลายมือชื่อครบถ้วนเรียบร้อยกรณีนี้สัญญากู้ก็ยังสามารถใช้เป็นหลักฐานนะครับในการฟ้องร้องบังคับคดีได้อยู่ 100,000 บาทนั่นเองไม่ใช่ว่าสัญญาเสียหายไปทั้งฉบับนะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นในสำหรับคำถามที่3ก็ตอบขอไข่เหมือนเดิมนะครับใช้เป็นหลักฐานการฟ้องร้องบังคับคดีได้ จำนวน 100,000 บาทนั่นเองนะครับสำหรับคำถามที่4เป็นยังไงไปชมกันต่อเลย สัญญากู้ยืมเงินฉบับหนึ่งมีการส่งมอบเงินกู้แล้วจำนวน 100,000 บาท ผู้กู้ลงลายมือชื่อในสัญญาแล้วเรียบร้อยโดยยังไม่ได้มีการระบุถึงตัวเลขเงินกู้ไว้ในสัญญาแต่อย่างใด หลังจากนั้นปรากฏว่าเจ้าหนี้หรือผู้ให้กู้ไปเติมตัวเลขเป็น 200,000 บาท จะแสดงให้เห็นว่าเป็นการกรอกสูงเกินความเป็นจริงเพราะมีการส่งมอบเงินกู้กันจริงแค่ 100,000 บาทเท่านั้น สำหรับคำถามที่4นะครับมันจะแตกต่างจากอันอื่นสักเล็กน้อยเราจะเห็นได้ว่าข้ออื่นเนี่ยมันเป็นกรณีที่เขียน 100,000 แล้วแก้เป็น 200,000 ใช่ไหมครับแต่ในส่วนของคำถามที่4เนี่ยเขากู้ยืมเงินจริงแค่ 100,000 แต่มันยังไม่มีการกรอก 100,000 เลยนะสินะครับอยู่ดีๆไอ้ผู้ให้กู้เนี่ยนะครับไปโกงไปเขียนเลยว่า 200,000 บาท กรณีนี้เราจะเห็นได้ว่ามันต่างกันตรงไหนมันไม่มี 100,000 ให้ใช้เป็นหลักฐานได้เลยถูกไหมครับเพราะมันสัญญามันเป็นขีดเส้นเฉยๆอะแล้วอยู่ดีๆไปเติม 200,000 มันก็ไม่มี 100,000 ให้สามารถใช้เป็นหลักฐานการฟ้องร้องบังคับคดีได้เลยถูกไหมเพราะฉะนั้นกรณีนี้เอกสารสัญญากู้นี้จึงเป็นเอกสารปลอมไม่พอนะครับเอกสารสัญญากู้นี้ใช้เป็นหลักฐานการฟ้องร้องบังคับคดีไม่ได้เลยแม้แต่บาทเดียวท่านจำทริคของเราได้ไหมอะไรที่ใช้เป็นหลักฐานได้ก็ใช้เป็นหลักฐานได้อยู่แต่ถามว่าข้อนี้มีอะไรให้ใช้เป็นหลักฐานได้ไหมครับไม่มี 100,000 บาทอะไรเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นแม้มีการกู้ยืมเงินกันจริง 100,000 นะแต่สุดท้ายในเมื่อไม่มีหลักฐานเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับก็ใช้เป็นหลักฐานการฟ้องร้องบังคับคดีไม่ได้เลยนั่นเองเป็นไงครับซับซ้อนแม้แต่ละคำถามก็จะเพิ่มระดับเลเวลมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอบถูกกันไหมเอ่ย ท่านจะเห็นได้ว่าคำถามแต่ละข้อนะคะคำตอบก็จะแตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นค่ะอย่าลืมหมั่นศึกษาแล้วก็ทบทวนกันนะคะเพราะขอบอกเลยว่าแต่ละคำถามเนี่ยถูกนำไปออกข้อสอบในชั้นเนติบัณฑิตมาแล้วนะคะ
ปังปังปัวๆเลยทีเดียว
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นนี่ทั้งหมดนะครับก็เป็นเรื่องของการเกี่ยวกับหลักฐานสัญญากู้นะครับรวมถึงการแก้ไขตกเติมอะไรพวกนี้ว่ามันใช้หลักฐานได้ไหม
อือหือ
ใช้ได้เท่าไหร่ตรงนี้นะครับก็อย่างที่บอกเลยเมื่อกี้นะครับอย่าลืมไปทวนเอาละกันประเด็นนี้ก็ยังเป็นประเด็นที่น่าสนใจอยู่
ใช่เลยค่ะ แล้วอย่าลืมพบกับเราใหม่นะคะ ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ วันนี้พวกเราสองคนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ